เช้าตรู่ของวัน หมอกบางๆลอยคลอเคลียทุ่งหญ้า กลิ่นชื้นของดินและน้ำค้างเข้าปะปนกันเหมือนรสชาติแรกของวัน แมลงตัวหนึ่งสะบัดปีกออกจากกอหญ้า มันตัวเล็ก บางเบา และช่างอ่อนแรง แต่ในดวงตาเล็กๆของมันกลับสะท้อนแสงสว่างที่อยู่ไกลๆ ดวงจันทร์ยังลอยสูงอยู่บนท้องฟ้า แมลงตัวนี้คิดว่า นั่นคือตรงที่ฉันควรไป มันเริ่มบินด้วยจังหวะปีกที่ไม่สม่ำเสมอ บางครั้งพุ่งขึ้นแล้วตกลงกอหญ้า บางครั้งก็เกือบจะบินล้ม มันเหนื่อย มันหิว แต่มันก็ยังไม่ยอมละทิ้งแสงนั้น ระหว่างทาง แมลงพบกับเพื่อนร่วมทางบางตัว ตัวหนึ่งเลือกอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ เพราะต้นไม้คอยให้ร่มเงาและอาหาร แต่แมลงตัวนี้เลือกเดินทางต่อ แมลงตัวนั้นบอกว่า แสงมันไกลเกินไป ทำไมยังอยากไป แต่แมลงตัวเล็กตัวนี้ตอบเพียงว่า ฉันต้องลองดู ถึงจะล้ม ฉันก็ยังได้เรียนรู้ ลมพัดแรง ปีกของมันเกือบขาด แต่แมลงตัวนี้เรียนรู้ว่า การล้มแต่ละครั้งไม่ใช่ความล้มเหลว หากแต่เป็นบทเรียน ทุกครั้งที่มันล้ม มันจะสังเกตว่า กิ่งไม้แข็งแรงตรงไหน ลมแรงจากทิศใด ปีกของมันก็เริ่มปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติ เมื่อความมืดเริ่มเจือจาง แสงแรกของพระอาทิตย์เริ่มซ่อนตัวอยู่หลังขอบฟ้า แมลงยังคงบิน แม้จะเหนื่อยล้า แต่ในใจของมันกลับสงบขึ้น มันเริ่มเข้าใจว่า แสงที่มันตามหาไม่ได้อยู่เพื่อครอบครอง แต่เป็นตัวชี้ทางให้มันรู้จักบินอย่างมั่นใจ ดวงจันทร์มองลงมาอย่างนิ่งสงบ มันไม่รีบร้อนและไม่ได้ตัดสิน แมลงตัวนี้รู้สึกเหมือนมีใครคอยอยู่ใกล้ๆ แม้จะไม่เห็น แต่มันก็มั่นใจทุกก้าวที่บินไป ตอนเช้า แมลงบินต่อไป แต่ไม่รีบร้อน มันเรียนรู้ที่จะเพลิดเพลินกับทุ่งกว้าง ลมเย็น แสงแดดอ่อนๆ และทุกย่างก้าวที่ทำให้ปีกของมันแข็งแรง เมื่อวันเวลาผ่านไป แมลงตัวนี้ยังคงบินต่อไป แสงของดวงจันทร์ยังคงเป็นจุดหมาย แม้ว่ามันจะไกล และบางครั้งดูเหมือนไม่อาจเอื้อมถึงได้ วันหนึ่ง ลมพายุพัดแรงขึ้นจากทิศเหนือ กิ่งไม้สั่นสะท้าน แมลงตัวอื่นๆ หลบอยู่ใต้ใบไม้ใหญ่ แต่แมลงตัวนี้เลือกฝ่าลมไป มันปีกเกือบขาดล้มลงบนพื้น หล่นกระแทกกอหญ้า เจ็บปวดแต่ยังพยายามลุกขึ้น ในความเจ็บปวดนั้น แมลงเริ่มเข้าใจว่า ความพยายามครั้งแรกไม่ได้หมายความว่าจะสำเร็จตั้งแต่เริ่ม แต่ทุกครั้งที่ล้ม มันจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ รู้จังหวะลม รู้ว่าปีกต้องปรับตัวอย่างไร และรู้ว่าเส้นทางนั้นไม่ใช่เส้นทางเดิมเหมือนทุกวัน มันเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัว ใบไม้ที่โค้งรับลม กิ่งไม้ที่ยืดหยุ่นจนไม่หัก น้ำค้างที่ช่วยหล่อลื่นปีกเมื่อลงจอด ความเจ็บปวดและความเหนื่อยล้าไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นครูสอนให้แมลงเติบโต แมลงตัวนี้เริ่มเล่าให้เพื่อนร่วมทางฟัง แมลงตัวอื่นๆ มองด้วยความสงสัย แต่เริ่มเข้าใจทุกครั้งที่ล้ม เราไม่ได้สูญเสีย แต่เราได้เรียนรู้ แมลงตัวเล็กพูดอย่างมั่นใจ คืนหนึ่งหลังพายุสงบ แมลงตัวนี้บินขึ้นสูงกว่าเดิม มองลงไปเห็นทุ่งหญ้าที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำค้าง มันไม่รู้สึกเหนื่อยอีกต่อไป แต่กลับเต็มไปด้วยพลังใหม่ มันเข้าใจแล้วว่า การบินไม่ใช่แค่ไปให้ถึงแสงสว่าง แต่คือการเรียนรู้ที่จะบินอย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะพายุแรงขนาดไหน ดวงจันทร์ยังคงอยู่ที่เดิม มองแมลงด้วยความสงบเหมือนเดิม แต่ตอนนี้แมลงตัวนี้ไม่รู้สึกว่าต้องเร่งรีบ มันเรียนรู้ที่จะเพลิดเพลินกับการเดินทาง แม้จะเหนื่อยและล้มหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็เป็นก้าวสำคัญ แมลงตัวนี้เริ่มตระหนักว่าชีวิตไม่ได้สอนเราผ่านความสำเร็จเพียงอย่างเดียว แต่สอนเราผ่านความล้มเหลว ผ่านความเจ็บปวด ผ่านการล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ และในความมืดที่ยังมีแสงจันทร์ มันเริ่มเข้าใจบทเรียนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือ ความอดทน ความพากเพียร และการยอมรับความล้มเหลวคือปีกที่แท้จริงของชีวิต คืนหนึ่ง หลังจากหลายวันของการฝ่าพายุและอุปสรรค แมลงตัวนี้บินสูงขึ้นอีกครั้ง มันมองลงไปเห็นทุ่งหญ้าที่เปียกชุ่ม น้ำค้างสะท้อนแสงจันทร์ เป็นประกายระยิบระยับ เหมือนดาวดวงเล็กๆ หล่นลงบนพื้นโลก แมลงเริ่มเข้าใจว่าแสงสว่างที่มันตามหาไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเสมอไป แต่เป็นสิ่งที่ทำให้มันเรียนรู้ที่จะเติบโต ปีกของมันแข็งแรงขึ้นจากการล้มหลายครั้ง และจิตใจของมันก็มั่นคงขึ้นด้วย มันเริ่มมองเห็นแมลงตัวอื่นๆรอบตัว บางตัวยังกลัวลมแรง บางตัวละทิ้งการบินกลางคืน แต่บางตัวก็ยังพยายามบินเหมือนมัน แมลงตัวนี้เรียนรู้ว่าทุกชีวิตมีเส้นทางและจังหวะของตัวเอง การเปรียบเทียบกับผู้อื่นไม่ได้ทำให้เราเติบโต แต่การเข้าใจตัวเองและก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงต่างหาก คือสิ่งที่สำคัญ แสงจันทร์นิ่งสงบอยู่เหนือฟ้า มันไม่ได้รีบร้อนหรือเร่งรัด แมลงตัวนี้เข้าใจแล้วว่า แสงจันทร์มีไว้เพื่อชี้ทาง ไม่ใช่เพื่อให้มันครอบครอง สิ่งสำคัญไม่ใช่การถึงจุดหมาย แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะบินอย่างมั่นใจ แม้ในความมืด แม้เมื่อพายุพัดแรง ทุกค่ำคืน แมลงตัวนี้จะหยุดพักบนใบไม้สูง มองท้องฟ้าและฟังเสียงลม มันสังเกตว่าการบินไม่ใช่เพียงการเคลื่อนไปข้างหน้า แต่เป็นการสังเกตการปรับตัว และการเติบโตภายในใจของมันเอง และวันหนึ่ง แมลงตัวนี้สังเกตว่า แสงจันทร์ที่ครั้งแรกคิดว่ามันอยู่ไกลเกินเอื้อม กลับใกล้เข้ามาในใจของมันเอง มันไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่ง แต่ตัวมันเองได้เติบโต จิตใจมั่นคง และปีกแข็งแรงพอที่จะบินอย่างสงบ และมั่นใจ ในที่สุด แมลงตัวนี้เข้าใจบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมันแล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดจากการถึงจุดหมายเพียงอย่างเดียว ความพยายาม ความพากเพียร และความอดทนในการฝ่าพายุต่างหาก คือสิ่งที่ทำให้มันเติบโต แสงนำทางอาจไม่ได้เป็นของเรา แต่เป็นบทเรียนให้เราเรียนรู้ที่จะบินไปเอง แมลงตัวนี้ไม่เร่งรีบอีกต่อไป มันเรียนรู้ที่จะเพลิดเพลินกับทุกย่างก้าว ความเหน็ดเหนื่อย การล้ม การลุกขึ้น และความสงบที่เกิดขึ้นเมื่อมันเข้าใจตัวเอง ดวงจันทร์ยังคงนิ่งสงบ มองแมลงด้วยแสงอ่อนโยน เหมือนสัญญาว่าไม่ว่าใครจะบินไปไกลแค่ไหน ทุกก้าวที่เดินคือการเติบโต และทุกชีวิตต่างมีแสงจันทร์ของตัวเอง หลังจากหลายคืนของการบิน แมลงตัวนี้เริ่มสังเกตว่ามีแมลงตัวอื่นๆกำลังบินตามแสงจันทร์เช่นกัน บางตัวเคยท้อ บางตัวเคยล้ม แต่ทุกตัวต่างเรียนรู้บทเรียนของตัวเอง พวกมันเริ่มสื่อสารผ่านการบิน การเปลี่ยนทิศทาง และการแบ่งปันเส้นทางที่ปลอดภัย แมลงตัวนี้เรียนรู้ว่าการเดินทางเพียงลำพังทำให้มันเข้มแข็ง แต่การเชื่อมโยงกับผู้อื่นทำให้การบินมีความหมายมากขึ้น มันเริ่มช่วยเหลือแมลงตัวอื่นด้วยการชี้ทางผ่านกิ่งไม้หรือหลบหลีกลมแรงด้วยกัน คืนหนึ่ง แสงจันทร์ส่องลงมาพอดี แมลงตัวนี้บินสูงจนเห็นว่าการเดินทางของมันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของตัวเอง แต่เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล ของชีวิต ทุกชีวิตมีเส้นทางของตัวเอง แต่เส้นทางเหล่านั้นสามารถเชื่อมโยงกันผ่านความเข้าใจและความเมตตา มันเริ่มเข้าใจว่าการเรียนรู้และเติบโตไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในใจของตัวมันเอง แต่เกิดขึ้นเมื่อเราแบ่งปันประสบการณ์และช่วยเหลือผู้อื่น แมลงตัวนี้เริ่มรู้สึกว่าแสงจันทร์ไม่ใช่แค่จุดหมาย แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ ความหวัง และการเติบโตร่วมกัน วันหนึ่ง แสงจันทร์เต็มฟ้า แมลงหยุดบินบนใบไม้สูง มองรอบตัว เห็นแมลงตัวอื่นบินไปตามเส้นทางของตัวเอง มันรู้สึกสงบ และเข้าใจแล้วว่า แสงจันทร์ที่ตามหามาตลอด ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเอื้อมถึง แต่เป็นสิ่งที่ทำให้มั่นใจ มั่นคง ว่าปีกของมันแข็งแรง และเรียนรู้ที่จะเติบโต แมลงตัวนี้คิดถึงการล้มครั้งแรก ความเจ็บปวด ความเหนื่อย ความพยายามทั้งหมด และเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นคือบทเรียนที่ทำให้มันพร้อมที่จะบินอย่างมั่นใจในทุกค่ำคืน แสงจันทร์ยังคงอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้ตัวมันเองได้เติบโต การบินไม่ได้เป็นเรื่องของการเริ่มต้น แต่เป็นเรื่องของการเรียนรู้ที่จะเติบโต ความอดทน การพากเพียร และการแบ่งปันเส้นทางให้ผู้อื่น อย่างคติสอนใจที่ว่า ความล้มเหลวคือบทเรียน การล้มไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นโอกาสให้เราเรียนรู้และเติบโต การเดินทางสำคัญกว่าจุดหมาย ชีวิตไม่ได้วัดจากความสำเร็จเพียงอย่างเดียว แต่จากความอดทนและความพยายามระหว่างทาง แสงสว่างมีไว้ชี้ทาง ไม่ได้มีไว้ครอบครอง แรงบันดาลใจหรือโอกาสบางอย่างมีไว้ให้เราเรียนรู้ ไม่ใช่เพื่อครอบครอง การเชื่อมโยงกับผู้อื่นทำให้ชีวิตมีความหมาย การแบ่งปัน ประสบการณ์ และช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เรารู้สึกเต็มใจ และเข้าใจชีวิตมากขึ้น ความสงบและการเข้าใจตัวเองคือปีกที่แท้จริง แม้โลกจะมืดหรือพายุแรง การเติบโตของใจและการเข้าใจตัวเองทำให้เราพร้อมรับมือทุกสถานการณ์